Coin New Moon ทะยานขึ้นสู่ 30,000 Subscriber ไปกันเลย
Confirm ยืนยันนะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายน เว็บเทรดอย่าง Robinhhod ได้ list เหรียญ SHIBA INU นะครับ เข้าในแพลตฟอร์มเป็นที่เรียบร้อย และจะมีข่าวอื่นๆอีกมากมาย พร้อม support ว่า SHIBA INU เนี่ย น่าจะไปถึงนะครับ แบบ0 2ตัวเลยทีเดียว ฉะนั้นวันนี้น่าสนใจมากนะครับว่า SHIBA INU จะไปประมาณ 0.02 ตัวดอลลาร์ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin the Moon นะครับ วันนี้มี 2 ข่าวด้วยกันเพิ่มความ moon ให้กับ SHIBA INU ก็คือเรื่องของร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับ ก็ได้มีการ เริ่มที่จะมีการใช้เหรียญ SHIBA INU ในการซื้อขายนะครับ และก็อย่างที่ 2 คือเว็บเทรดอย่าง Robinhhod นะครับกำลัง list เหรียญ SHIBA INU ในวันที่ 1 พฤศจิกายน อันเนี้ยเป็นข้อมูลมาจากการประกาศของ CoinMomo ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของ SHIBA INU นะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับ แล้วก็ยืนยันหลายสำนักและหลายช่องในไทยนะครับ ว่าในช่วงนี้ราคา SHIBA INU เนี่ย confirm คือขึ้นมาถึง 0.04 ตัว 60 แน่นอน แต่ในช่องเรานะครับ ขอกล่าวความพิเศษหน่อยนะครับ เราคิดว่า วันที่ 1 November เนี่ย เมื่อ SHIBA INU เนี่ยจะมีการ list เหรียญ บนกระดานเทรดของ Robinhhod นะครับ ตอนนี้มี Robinhhod Pro แล้วนะ ที่เป็นคู่แข่งกับ Robinhhod นะ ก็ได้ list เหรียญ SHIBA INU ขึ้น แล้วก็มันเป็นแรงส่งอันหนึ่งที่ SHIBA INU เนี่ยทำราคาเกือบมาได้ที่ 0.04 ตัว 60 ดอลลาร์ได้นะครับ และผมเชื่อว่า 90 เนี่ย หรือว่า 04 ตัว 9 ตัวเนี้ยเป็นไปได้มาก มากและก็ง่ายด้วยนะครับ เพราะตอนนี้แนวโน้มของ SHIBA INU เนี่ยเอ้ย ผมดูนะ เมื่อก่อนอะตอนประมาณเดือนที่แล้วเนี่ยมันพุ่งแค่หลัก 10 นะครับ ในหลักของศูนย์นะครับ ขึ้นแค่ประมาณ 2 ตัวนะครับ 2 ตัวหลังเองนะ 2 ตัวหรือ 3 ตัวหลังนะครับ แต่ตอนนี้เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปทีละ 3 ตัวแล้วนะครับ หมายถึงว่า เมื่อก่อนเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย นะครับ กว่าจะขึ้นเนี่ย สมมุติว่า 0.0304 ตัวนะครับ 30 เนี่ย กว่าจะมาขึ้นใช้ 5 3 04 ตัวนะครับ 35 เนี่ย ต้องใช้เวลาอย่างน้อย หลายวันนะ แต่ตอนนี้นะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อเช้านี้ของวันที่ 27 ตุลาคมนะครับ เราจะเห็นว่าเฮ้ยมันปรับขึ้นมา0หลัก 3 ตัวเลยนะครับ คือจากแค่ประมาณแค่4นะครับ แล้วก็ขึ้นมาถึงเกือบ 6 แล้วอะนะ ดังนั้นถ้าผมพูดสับสนอะไรเรื่องตัวเลขไปนะ ขอประทานอภัยนะครับ แต่ขอให้จำเป็นแค่ดอลลาร์นะครับ แล้วก็เรื่องของจำนวนหลักของมันนะว่า ผมอยากทำให้ทุกคนเห็นว่ามันเติบโตขนาดไหนนะครับ และมันจะเติบโตไปอีกนะครับ เนื่องจากตอนนี้ข่าวของ Robinhhod เนี่ย ยืนยันแล้ว 100% นะครับ ดังนั้นการ list เหรียญเนี่ยจะเกิดขึ้นภายใน 1 พฤศจิกา และผมเชื่อว่า ประมาณวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ เพราะว่า ประมาณ 1 พฤศจิกาน่าจะเป็นวันจันทร์หรือวันอังคารนะครับ ถ้าเกิด นับโซนทางสหรัฐอเมริกา ดังนั้นในวันอาทิตย์นะราคาน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็อาจจะนิ่งนะครับ แต่ผมว่าไม่นิ่งแล้วแหละนะ หลังจากนั้นเนี่ย ราคาน่าจะพุ่งไปอย่างรุนแรงเลยนะครับ คือหยุดไม่ไหวแค่0 4ตัวนะครับ คือ0 4ตัวเนี่ยจะ completely ละเสร็จแน่นอนนะครับ ก่อนวันอาทิตย์เนี่ยเป็นไปได้ค่อนข้างมากเลยนะครับ พอ list ในกระดานเทรดของ SHIBA INU เนี่ยมันจะกลายเป็นเหลือ0 3ตัวหรือ0 2ตัวด้วยซ้ำไปนะครับ นั้นเป็นไปได้มากนะครับ แล้วซึ่งหลายสำนักข่าวที่กาวกันเนี่ยเรื่องของ SHIBA INU เนี่ยเขาบอกถ้าเกิด list บน เว็บเทรดอย่าง Robinhhod เนี่ยราคาของ SHIBA INU เนี่ยน่าจะเหลือแค่ประมาณ 0.01 นะครับ ประมาณ 0.01 ดอลลาร์ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าราคาในอนาคตเป็นยังไง เพราะมันเป็นเหรียญมีมอะนะครับ แล้วมันการพุ่งขึ้นของมันเนี่ย มันเป็นเพราะว่าคนเข้าไปซื้อเป็นจำนวนมากนะครับ ให้ความเชื่อถือมัน เพราะคนหวังว่าเหรียญเนี้ยมันจะไปถึงเป้าตามนู้นตามนี้นะครับ แต่ว่าเหรียญพวกนี้มันก็ไม่ได้ โฟกัสที่โปรเจกต์มากขนาดนั้นนะครับ แต่ผมเชื่อว่าหลังจากมีการเทรด Robinhhod นะครับ ราคาเนี่ยน่าจะมีการนิ่งอยู่บ้างนะครับ แล้วก็ พอมันมีการเริ่มมีการเผา มีการพัฒนาโปรเจกต์ รวมถึงโครงการ Doge One ที่จะปล่อย ไอ จรวดนะครับ ที่เป็นน้องหมาเนี่ยขึ้นสู่บนอวกาศ ผมว่า SHIBA INU น่าจะได้รับอิทธิพลในตอนเดือนมกราหรือกุมภามากพอสมควรเลย แล้วราคาเนี่ยน่าจะมีการขยับอีกครั้ง ซึ่งอันนี้เป็นแค่การเดานะครับ ไม่ได้มีอะไรมาก ไม่ได้มีตรรกะมาก ก็แค่การเดาตามกระแสต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็อาจจะถูกและมันก็อาจจะไม่ถูกก็ได้ แต่ผมจะทำให้เห็นภาพรวมนะครับว่าเมื่อเข้ากระดานเทรดของ Robinhhod เนี่ยไอแรงส่งต่อไปมันจะแรงส่งเป็นอันมากนะครับและมันจะทำให้ราคานิ่ง เมื่อถึงเวลาเท่านั้นเอง โอเคนะเราก็ยังไม่รู้อะไรในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับเราก็คิดว่า เว็บเทรดอย่าง Robinhhod เนี่ยน่าจะเป็นไม้ตายสุดท้ายนะครับสำหรับ SHIBA INU เราก็ต้องดูต่อไปเมื่อ list บน Robinhhod แล้วมันจะส่งราคาของ SHIBA INU ไปได้ไกลขนาดไหน Robinhhod ก็เป็นข่าวหนึ่งนะครับอีกข่าวหนึ่งผมขอเสริมนะครับก็มาจาก U-Today นะครับก็เป็นการที่ร้านอาหารฝรั่งเศสนะครับอยู่ใกล้โบสถ์ไอฟรานซิสเซเวียนะครับโบสถ์นิกายของโรมันคาทอลิกที่มีชื่อเสียงในฝรั่งเศสเนี่ยก็เปิดร้านอาหารนะครับแล้วก็มีติดสติกเกอร์นะเพื่อจะรับเหรียญ SHIBA INU นั่นเองตอนนี้ทุกคนเห็นค่าหมดนะครับแม้อาร์เจนตินาก็ยังเปิดในอสังหาเลยนะครับเพื่อจะรับเหรียญ SHIBA INU เข้ามาเป็นจำนวนมากนะเพื่อจะได้สามารถที่จะเอาเหรียญ SHIBA INU ไปเก็งกำไรเพราะเขารู้เราก็เห็นคุณค่าแล้วว่า SHIBA INU เนี่ยมันน่าเก็บสะสมนะครับแล้วก็น่าเอามาเทรดด้วยนะดังนั้น ร้านอาหารธุรกิจต่างๆก็เริ่มนะครับที่จะตื่นตัวและรับ SHIBA INU เข้ามาเป็นในการเทรดมากขึ้นนะครับก็ขอหวังว่า SHIBA INU จะกลายเป็นเหรียญมีมกึ่ง altcoin นะก็ไม่อยากให้เป็นเหมือน Dogecoin ที่เป็นเหรียญ stable coin นะครับราคาจะได้ไปด้วยไกลด้วยกันนะ ผมก็หวังว่าอย่างนั้นนะครับก็ไม่อยากอะไร ได้ยินมากเลยในเรื่องของแง่ลบว่า SHIBA INU จะเป็นไงบ้าง Robinhhod เข้ามาจับ SHIBA INU แล้วอีลอนมัสก์เข้ามาปั่นเหรียญ SHIBA INU นะครับวันดีคืนดีเหรียญ SHIBA INU จะเหมือน Dogecoin ไม่ค่อยอยากได้ยินเท่าไหร่ส่วนตัวผม นะครับส่วนตัวผมนะแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าในวงการตลาดทุนทุกอย่างมันมีความโลภนะครับมันมีความรักโลภโกรธหลงนะใครอยากที่จะได้และกอบโกยอะไรไปบางทีเราก็ต้องเตรียมใจเอาไว้นะครับแต่สำหรับใครที่เล่นมาตั้งแต่ต้นไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่สำหรับใครที่เล่นมาตอนปลายแล้วก็น่าจะเป็น ต้องระวังตัวหน่อยนะครับเดี๋ยวจะเหมือน Dogecoin ไปเล่นตอน 21 22 บาทเสร็จแล้วติดดอยนะครับติดดอยยาวด้วยนะครับเพราะ Dogecoin มันไม่มีโปรเจกต์นะเป็นเหรียญกาวนะครับซึ่งต่างกับADA Solana อะไรพวกนี้นะหรือ IOST ที่ ถือยาวยังมีความมั่นใจอยู่เรายังเห็นโปรเจกต์มันอยู่ในอนาคตนะครับฉะนั้นผมก็ย้ำเตือนนะครับว่าใครจะถือ SHIBA INU เนี่ยก็ต้อง จัดการกับความเสี่ยงของคุณเอาละกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตาม เรามี 4 ช่องทางคือ Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่ม โดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ก็สามารถทักเข้ามาได้เลย เพราะใน Line กลุ่มเรามี SHIBA INU นะ เราลองมาเราผมจะส่งลิงก์กับ QR code ให้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า SHIBA INU จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันพร้อมกับ SHIBA INU สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์ เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อย 1 เครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่งนับวันยิ่งแพงขึ้น และมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้